นำ ไอโฟนก่อนไปเลย สบายดีพี่น้อง
ไปไปเลย
ไปเลยพู
มาตั้งหยังนี่นี่ไม่ใหญ่เราสิตำบักหุ่ง
บอกตามแล้ว อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ย่างหมูพี่น้อง
แม่น
ย่างหมูตำบักหุ่งอาหารเที่ยงมื้อนี้ มาเรียบร้อยเลย เอาตัวที่มัน สีลายไปเนาะ แซ่บๆพี่น้อง ใส่ซองเลย สองเตาเลย หอมหอมก็ใส่ไผ่เดี๋ยวหอม ยังอีกสองตอน อากาศเย็นสบายมันเป็นยัง
อ่ะ อยู่ตี
เฮ็ดหยังอีกเลย
ผิด
ตู้ยังพอปีหมูกินเยอะ
อย่าจกปาก
ไปยังก็บ่กิน บ่เล่น เอาไปเนี่ย มันบ่แม่นแนวกิน สนับแม่ให้สนับ โอ้ยตาตา
มึงเอาหน้าสิ ตีใส่กล้องเบิ่งเนี่ย
ตาไปหาแม่ไปปอปีหมูก่อนน้ำไผ่สิใหม่หมู อย่าทิ้งอย่าอย่าไปจ้ะ
ป้าไปเล่นกับแม่ปะ
เล่นกับแม่ไป
ไปเล่นอยู่โก๊กค้ามปะ
เร็วไปเล่นรถเร็ว
เดี๋ยวลายปกติแสดงหู
อืมเอาไว้
วันนี้แหละนะก็ลายแต่
ไปไปให้แม่ ว้าวไปใส่ลูก เก็บขยะเขาลูก เก็บขยะเขากินลูก เก็บขยะเขากินนะ เร็วเร็ว ป้าไปให้มันมาครับ บูบูบู บูมา
อ่านบ่
ตาม
มันก็ได้เท่าไร มันนี่เริ่มเหาะเลยเลย
อืมมันล่มก็ค่อยไปเนาะ
อืม มาเบิ่งมาเบิ่ง
หมดแล้ว โดย อ่า โดย
พอแล้วลูกพอแล้ว โดย อะไรคะ หมากินตัวไหน ตัวไหน
หอมหอมหอมเลย
กินบ่ เลือกเอา แห้ง
เอากระสิปิ้งซ้ำสเต็กพระเจ้านะเนาะ
อืม
สำลา
เอาละจ้ะ
มาไม่แกะ หมาอยู่นี่จ้ะ หมาไผ่ อย่ามันกินเยอะบักโซเด้อ หมาบดำกับบักโซ หมาบักบุก ห้องมันนะ นี่ไอ้นมลูก หาไอ้นมนะนะ
โอ้หอมกันนะ
ไอ้นมนะไอ้นมนะ
ควันครับ
เห็นอยู่ไอ้นมนอนอยู่นะ
ยังหอม
พากันออกมาเห็นปะ
ถ้าอยากใส่มะกอกก็มีแม่
บ่
โดยในตู้เย็น
เออ
มักแบบใดใส่เลย
ใจบดกบมันก็แซ่บเอามะนาวมาเติม
อื้อหือ ขนาดเลย หอมหอมหอม
เออตำหง
และล่างโหลดนะคือล่างสบายแท้ ฮะ อะไรต้องแต่งแล้วเหรอ อุ้ยยังติดแก้ ยังติดแก้ แม่สอนมันนะพาอะไร
โดยค่ะ
แม่เปิดตู้เย็นเห็นยังเกาะ
เอามาเอามากรอบกินดิ
หมอ โอ้ยจะมันชาติเด้
เนี่ยอันนี้มันคือมาค่ะ
มนุษย์พูด
ตก
ยู่ข้าวนี่ยู่ข้าวยู่ข้าวเนี่ย
เออเอาเขาด้วยเลย
โอ้ยจะมันชาติเด้ มาเปิดอาซ่าไว้อยู่
ตกเอามากรอกขอตะลืม
แม่สตามเองหมอ
แม่น ตับกับแม่ตับเอง
โดยแม่ แม่เก่งเนาะ
โดย
มันไม่ใช่ค่าไฟมาเพิ่มอะไรเอ่ยสู จ่ายไปแล้ว หนึ่งแสน พอนวล ตัวนี้แมันบอ สายสมอน บอแม่นแล้ว ผมมาลงบิน นี่ เออ กว่าโบแมน
นี่แม่ใหญ่เป็นคนตำ
แสนปลาย เดี๋ยวใส่ไฟ อืม ข้อนวลนี่ตัวนี้นี่เดี๋ยวนี้นี่นี่ข้อนวลตัวนี้ แสนนี่ เออแล้วของกูนี่เออแสน เออของกูนี่แสนตัวนี้ เออสายสมอนอะไรตัวนี้นะ เออแมนแมนแมนกูลงกูลงเอง แม่สายสมอนแม่สามแสนสามสิบ นี่ หนา ข้อนวลนะแสนเจ็ดพัน แสนหนาแห่งนะกิโลไหนเอ้ย
บ่ลดลงบ่
ต้องสอยยาสอยยาใช่ไหม
เอ้ยแม่ โอ้ยเฮิกเลยแม่บ่ได้ใช้พัดลมพัดพัดลมเท่
แล้วมันต้องตอนแรกแม่เอ้ย มันเที่ยวตัว
พอเร็วอารมณ์เพบ่แม่ใหญ่
พัดลมเท่ก็เลยบ่ได้ใช้
มาตัวคล้องนะ
พอดีกลับกับยามหนาวเนาะ
อืม
หยังหยังลูก ไปใช้พอปิ้งหมูนี่บ่กินบ่
ยังว่า
เนี่ยไหนไปเลย
เก็บผักบงเด้อมาหาเก็บ
เออมาเก็บผักเด้อ
ชีโน่ ชีโน่
มันก็ถอกกระทินก็บ่ได้อึด
เออ มากินแต่สิก็ลดเอากว่าเนาะ
อันน่ะ
อืม
ผักอัน ที่ผักเซอร์
สปอนเซอร์ไปทางลูกนี่มาจากนี่นะ ไปเก็บทางโต๊ะกินภาษาอังกฤษ
โอ้ยตำเลยบ่แม่ใหญ่
ฮะ
ตำเลยบ่
ตำ
ชุกเลยบ่หมูเฮานี่
ยัง บ่ผักตำแต่บ่ผัก
มาเด้อสิถ่ายคลิปเด้อ
จักหน่อยก่อนแม่ใหญ่เอ้ยจักหน่อยก็สุก
อืมจังหวะ
ไปกรอบบ่
คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณทุกคนที่
ถ่ายเอง
โอ้ยแสบเด้นี่นะนี่ดูสิแสบแสบนี่นี่
ติดตามรับชม สบายดี
แสบนี้เหรอ
ได้มากระทิน